สวัสดีครับ วันนี้ผมมาตรวจเช็ครถ hyster นะครับ เมื่อเช้าลูกค้าแจ้งไปว่าเบรกไม่อยู่นะครับ แล้วก็ คันนี้ก็ไป <coughs> ชนเอาไฟท้ายของอรถเขามาส่งของนะครับ ที่โรงงานก็เลยเรียกให้เราเข้ามาตรวจเช็คนะครับ ปรากฏว่าเรามาตรวจเช็คนะครับ ปรากฏว่า มันเบรกนะครับ มันเบรกหมดเกลี้ยงเลยครับ นี่นะครับ มันเบรกไม่มี แสดงว่าจะรั่วในระบบนะครับ ต้องมี การรั่วในระบบเบรกครับ แต่ดูด้วยสายตาคร่าวๆนี่ภายนอกนี่ยังไม่เห็นนะครับ น่าจะรั่วที่ปั๊มเบรกล่างนะครับ ปั๊มเบรกบนก็ลองกดดูแล้วตรวจเช็คดูดูรอย รอยซึมรั่วก็ไม่มี ก็โอเคครับ เดี๋ยวทำการ ตรวจเช็คโดยการถอดล้อ เพื่อที่มาดูดูเอ่อมาตรวจดู ปั๊มเบรกล่างนะครับ ก็ต้อง <coughs> หมั่นตรวจสอบอของเหลวนะครับ น้ำมันเบรกน้ำมัน เกียร์ แล้วก็ถ้าเป็นรถไฟฟ้าก็น้ำกลั่นแบตเตอรี่นะครับ การเน้นเช้าก่อนขับนะครับ จะช่วยการ safety <coughs> ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ โอเคครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ